สามศูนย์เก้าอยู่ไหมครับ
แต่ละคนนะฮะลูกค้าที่ยังไม่ได้รับบัตรคิวนะครับที่เอาอุปกรณ์มานะครับนะฮะเดินมารับบัตรคิวได้เลยครับ
เชิญเลยครับสามหนึ่งหนึ่งครับสามหนึ่งสองอยู่ไหมครับคิวที่สามหนึ่งสองครับ
กะเวลากันดีๆนะครับสามชั่วโมงมีหลายคนมาไกลมากมาจากปทุมธานีมาจากรังสิตมีใครไกลกว่านั้นนะครับมีใครมาจากต่างจังหวัดอะไร